เอา
มันจะแต่งงานนะ
เออ
เดี๋ยวแหวนเอาแหวน
อลิน เอออลินเออ
เอาแหวนคนนี้มาใส่
หอมแก้มยาย
คนสีแม่
เออ
แม่หักโคตรพ่อ รีบพา
หอมแก้มยายยังก่อนนอนอ่ะ
ยายบอก
ไป
ไม่ใช่
หรืออลิสพูดที่
ไม่
เออรู้เออ
มันก็มีจริงใจเนอะบักนี้ 75มันไม่
เอาใหม่หนึ่ง
โอ้
หอมแบบ 75%
ก็นี่แก 100%เนาะ
มันมี100% เลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองอลิสผู้สาวเร็ว
เออสาวแล้วจ้า
ยาติดเสียหมูเลยโอ้ยโอ้มันนี่กินแห้งขนาดนี้
คนไหน
ผู้ใดมาเฮ็ดมาจังสิ
น้ำหอมตัวน่ะ
โอ้ยน้ำหอมมันอย่างว้าว ซื้อขวดแถมขวดกูยังว้าว
ไป เอาแต่ประคองตานอนซะลูก
เอาแล้วนอนเลย
ค่อยๆเอาขา
ไม่เอาหมอนขึ้นมาไว้ให้ตาไหม
เดี๋ยวไม่เอาหมอนมาให้
เดี๋ยวเอาให้
ได้ไปหาหมอคนนี้
มานอน
วันที่5เอาค่อยๆเอาขึ้นพ่อ ขยับขึ้น ได้ไหมพ่อ ไม่เอาพ่อเอาหัวพ่อตาขึ้นไปอีก
ทีนึงนะ
ประคองหัวขึ้น
ไป
โอ้ยเดี๋ยวแบบพูดแม่แขนใส่หน้า
นี่ก็ขูดแม่อย่างเดียวเลย
ผมให้ตา ไปนอนอลินหอมแก้มตาเร็ว
มีแกนอนนอกบ้านเนี่ย
นอนแล้ว ไปนอนแล้วนี่ไปจุ๊บตาเร็ว จุ๊บยาย ไปนอนได้ละอลิปูที่นอนนอน
ไปลงบ้านนะ